เมนูเปลืองข้าวมาอีกแล้วค่ะ นี่คือแกงหอยแมลงภู่ ถ้าทำเมนูนี้ทีไร อย่าลืมหุงข้าวให้เต็มหม้อนะคะ เพราะว่าต้องมีเบิ้ลแน่ๆ เตรียมวัตถุดิบต่างๆเสร็จแล้ว เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ เริ่มจากนำใบชะพลู เลือกเอาเฉพาะใบอ่อนๆ นำไปล้างทำความสะอาด แล้วก็นำมาหั่นแบบนี้นะคะ เทคนิคการล้างผักให้สะอาดไม่ยากเลยค่ะ ใช้น้ำส้มสายชู หนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำเปล่า หนึ่งลิตร ผสมให้เข้ากัน แล้วนำผักไปแช่ทิ้งไว้ประมาณ สามถึงห้า นาทีหลังจากนั้นก็นำมาล้างน้ำเปล่าอีก สองถึงสาม ครั้งค่ะ แค่นี้ผักของเราก็สะอาดหมดจดแล้วจ้าทุกคน ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำยอดชะอมมาเด็ดเอาเฉพาะส่วนที่อ่อนๆแบบนี้นะคะ แนะนำว่าให้ใช้มือเด็ดนะคะ เราจะได้ยอดชะอมที่อ่อนจริงๆ เวลานำไปแกงจะอร่อยมากๆเลยค่ะ เด็ดเสร็จเรียบร้อยก็นำมาหั่นความยาวประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะได้ผักสำหรับแกงแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปตั้งกระทะใส่น้ำกะทิลงไป ใช้น้ำกะทิกล่องอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร จะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ ตามด้วยพริกแกงค่ะ ใช้พริกแกงเผ็ด สอง ช้อนโต๊ะ ตามด้วยกะปิ หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ ขั้นตอนนี้ใช้ไฟอ่อน แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ ผ่านไปสักพักหนึ่ง พริกแกงของเราเนี่ยก็จะเริ่มออกสีแล้วค่ะ แล้วน้ำกะทิก็จะเริ่มแตกมัน สีสวยมากๆเลยนะคะ พอได้แบบนี้แล้วขั้นตอนต่อไปปรุงรสได้เลย ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยน้ำปลาอีก หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ คนไปเรื่อยๆให้น้ำตาลละลายนะคะ พอผ่านไปประมาณสัก สองถึงสาม นาที น้ำกะทิของเราก็จะแตกมันแล้วก็สีสวยแบบนี้เลยค่ะ แม่ฝนก็จะชิมรสชาติ สามารถปรับรสได้ตามความชอบเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปแม่ฝนก็จะใส่เป็นหน่อไม้ดองค่ะ ล้างทำความสะอาดแล้วต้มก่อนหนึ่งน้ำนะคะ หลังจากนั้นก็นำมาหั่นเป็นเส้นๆ ใส่ลงไปในน้ำแกงที่เราเตรียมเอาไว้ได้เลยค่ะ ตามด้วยผักที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่ คนให้เข้ากัน พอน้ำเริ่มเดือด เราก็จะใส่หอยแมลงภู่ที่เตรียมเอาไว้ลงไป วันนี้ใช้ที่ ห้าร้อย กรัมค่ะ ปรับรสได้ตามความชอบนะคะ คนให้เข้ากัน หลังจากนั้นเราก็ปิดเตาได้เลยค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้แกงหอยแมลงภู่ที่หน้าตาดีๆ แล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ สำหรับใครที่ไม่มีหอยแมลงภู่นะคะ หรือว่าหาซื้อไม่ได้ จะเปลี่ยนเป็นหอยขมหรือว่าหอยแครงก็ได้ค่ะ ตามที่เรามีเลย ตักเสิร์ฟทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ โอ้โห ทุกคนจ๋า จะบอกว่าเบิ้ลข้าวทุกทีเลยค่ะทุกคน กลิ่นหอม อยากให้ทุกคนได้กลิ่นมากๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบแล้วก็มีประโยชน์ แม่ฝนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย